ก็ได้อาจารย์ดูใบมัน
พาดูใกล้ๆดูใกล้ๆเลย
ร่องรอยของลายแดงยังอยู่นะใบมันจะซีดๆแต่ว่า
อ๋อ
เออเนี่ยมันกลับขึ้นมาตรงนี้
ฉีดเบสซอยบ้างอาหารบ้างพวกอะตอมบ้างอะไรเงี้ยมันเริ่มกลับมามันเฮียหน่อย ถ้าใช้เคมีอ่ะคิดว่าร่วงหมดต้นแล้วใบอ่ะ
อืม อืม
เพราะมาเจอคือมันหนักแล้วอ่ะ เอาไม่ทันอ่ะ
อืม นี่เนี่ยรอยลายแดงเนี่ย
ใช่
ใช่ไม่งั้นมันร่วงไปหมดแล้ว
เป็นจุดนะ
ใช่งั้น
จุดเหลืองๆอะมันดูดอยู่ใต้ใบเนี่ย
ก็ยังเลี้ยงลูกได้ใบก็ยังสวยกลับมาได้
เออ
พลิกใบดูไม่มี
เลี้ยงลูกได้ก็ถือว่าบุญถือว่า
ถ้าใช้เคมีแบบเดิมคิดว่าใบร่วงหมดแล้ว
<laughs> น่าจะร่วง
ถ้าซีดขนาดเนี้ยร่วงแน่นอนอาจารย์
อืม
เพราะว่าซีดรอ
อืม
รอ
พร้
ร่วงอย่างเดียว
อมร่วงเลย
อืมครับ
ก็ฉีดยาอาจารย์มาเรื่อยๆ
แล้วเดี๋ยวปีหน้าจะทำผ่าฝน
ปีหน้าเอาผ่าฝนเลยครับ
มันจะทำสิงหาผ่าฝนออกมาเดือนกุมภา
เพราะว่ายาอาจารย์ไม่กลัวน้ำนะ
อือหือ
ยาอาจารย์ไม่กลัวน้ำ
ครับ
เท่าที่สังเกตใช้มาทดลองใช้มา
สังเกตมาแล้ว
อืม
เพราะว่าน้ำอ่ะ มันไม่กลัวน้ำเหมือนถ้าเป็นสารนะสารมันต้องอดน้ำพอเราฉีดสารไปแล้วอ่ะ
ครับ
แต่ยาอาจารย์อ่ะยิ่งอัดน้ำยิ่งออก
อ่า ครับ
ถ้าฝนมามันก็ต้อง
เอาเหรอ
ใช่
ซ้ำอีก
อืม
แต่ยาอาจารย์อ่ะ
รุ่นหลัง ที่เป็นดอกอ่ะ
มันออกมามันไม่กลัวน้ำถ้าเราอัดน้ำปุ๊บมันออกเต็มเลย
อืม โอ้
มันมีอย่างนี้
วันนั้นต้องหกลูกกับพวง
<laughs>
มันจำเป็นต้องเอาอาจารย์มันน้อย
ที่นี่น้ำก็ดีรดน้ำที่นี่
ใช่ทุเรียน
แถวนี้ก็ทำทุเรียนพวงกัน
ทุเรียนรุ่นพวง นี่ก็เยอะนะครับเนี่ย
เยอะ
ก็พยายามเอาหนอนให้อยู่
อืม อืม
ฉีดหนอนบ่อยหน่อย
ฉีดหนอนบ่อยหน่อย
ใช่
เพราะลูกมันติดกันอ่ะ มีก็มีหลงมีมั่งแต่ก็เอาไว้อยู่ลูกมันใหญ่ละ
มันก็ต้องมีมั่งแหละ ของพวกนี้มันจะไม่มีเลยมันเป็นไปไม่ได้ หนอนอ่ะ
ถ้าไม่มีเลยก็ดีนะ
หนอนยังดีกว่าไอ้นั่นนะไอ้เพี้ยแป้งอ่ะโอ้โหสนิทเลย
แล้วยาอาจารย์ไม่ค่อยมีลูกแต่ลูกมาไม่ค่อยมีเพี้ยแป้ง
ขายไม่ได้ด้วย มันกดเราเยอะนะเพี้ยแป้งอ่ะ
ไม่ค่อยมีใช่ไหม
ถ้าทุกปีทุกปีอาจจะมีบ้าง อันนี้แทบไม่มีเลยเจอลูกสองลูกเอง
อืม แล้วพี่ดาวฉีดอะไรไปบ้างอะที่ไม่มีเชื้อแป้งครับ
ก็ฉีดพวกอาหารพวกคอนโทรล
นี่ไออาจารย์
อ๋อมี
นี่ว่า
แล้วก็ยาฆ่าแมลงของอาจารย์แล้วก็อะตอม
เพี้ยแป้งอ่ะนี่ว่ามันมาจากไอ้พวกฮอร์โมน
อ๋อพิโคคอนโทรลอะตอมเนี่ย่
ใช
ไอ้ฮอร์โมนพวกน้ำตาลน่ะ
อืม ใช่ใช่ฮอร์โมนน้ำตาลคนนิยมเยอะเกิน
เพราะว่ามันหอม พอเราฉีดเข้าไปอ่ะเพี้ยแป้งมันชอบ
ใช่
ครับ
แล้วพอลามเข้าคราวนี้มันแก้ปัญหาไม่ได้
ที่นี่ลงอะตอมทิ้งรังนะ
อืมอะตอมก็หมดซะด้วยเดี๋ยวมาเนี่ยต้น
ใช่ใช่
มันมาเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้
เมษามาแล้ว
ผู้ใหญ่สารขอแบ่งยังไม่กล้าเลยอาจารย์
เลยดิ
มาแล้วมาแล้ว
บอกว่ามาช้าก็เลยแบบไม่กล้าแบ่ง
ผู้ใหญ่สารจะให้แบ่งเป็น10โอ้ยใส่จะไม่ได้หรอก
ไม่ไม่นึกว่าอยู่ๆก็อยากจะใช้กัน
เพราะว่ายาจากใบ ร้านยาทั่วไปมันคิดว่ามันสู้อะตอมไม่ได้
เอออะตอมมันซึมเลยนะ
มัน
ใช่
ถ้าโดนแมลงก็เข้าตัวแมลงเลย
ซึมเลย
ใช่
เนาะ
น็อก
<laughs> ตายเกลี้ยงแมลง
คือปีนี้
อืม
อันเนี้ยมาดูต้นโทรมอาจารย์
อะตอมนี่เอามังคุดอยู่เลยอ่ะ
ครับ
มาแล้วมีดอกให้ด้วย
แต่
มันคุดดี
มังคุดเจออะตอม
อืมครับ
อันนี้ก็ปล่อยมันไปก่อนกำลังมา
นี่ ชัดเจนเลยออกเลย
ครับ
แล้วออกดีด้วย
อย่าง
ออกดี
สวนที่ดำมาพวก
ที่อาจารย์เห็นตั้งแต่ที่แรก
<laughs> ของหนูยังออกเลยล่ะ
มี
ที่แรกหนู
นาบาน
เริ่ม
กักน้ำไว้
นาบานอะไร
แล้วหนูไปเปิดน้ำ
มีทรายอาการแบบดีขึ้นมาเนี่ย
เอาให้น้ำมันเยอะ
ครับ
ต้นเนี้ย
พอน้ำเยอะมันออกมาเต็มเลย
ที่แรกมันเหลืองทั้งต้นเลยเป็นก้านธูป
โอ้นี่ก็ฟื้นแล้วนะเนี่ย
ออกแทบทุกกิ่ง
ใช่ใช่ แล้วแถมมีลูกมีดอกให้ด้วย
อืม มีลูกให้ด้วยเออก็ถือว่าเขาทันของเขานะ
ก็คือปลูกแซมจะโค่นแล้วอาจารย์
นี่อาจารย์มาดูใบใหม่เขานี่
ครับ โอ
มาโฟกัสมา
้
อันนี้มันจะโค่นแล้ว
มาดูใบใหม่
จะโค่นอยู่แล้ว
จะโค่นแล้ว
เออปลูกใหม่แล้ว
กะว่าต้นใหม่
ก็
อืม
โอ้โหก็เอามาใส่สารพัด
งามก็จะโค่นแล้ว
อืม
ทั้งอะไรอ่ะไอ้ที่หกก็ใส่ไอ้
นี่ปุ๋ยเคมีทางดินไม่ได้ใส่เลย
ยูเรียก็ใส่อะไรก็ใส่มันก็ไม่ฟื้น
ไม่ฟื้นอีกนะ
ลองมาสารพัดช่วยมันทุกอย่างอาจารย์ไม่ได้ปล่อยทิ้งเลยนะเรา
อืม ครับ
อยากได้ลูกมันเราก็รักต้นมันด้วยแหละ
โอ้ต้นอย่างนี้มันก็ต้องรัก
ใช่
<laughs> กว่าจะได้นี่
ใช่
10-20 ปีนะ โอ้ เออแต่ถือว่าฟื้นนะครับเนี่ย
มันฟื้นขึ้นมาได้แค่นี้ก็ดีแล้วปีหน้ามีลูกแล้วเนี่ย
ใช้ 3-4 เดือนเองได้ขนาดนี้ก็
ใช่ปีหน้ามีลูก
อืมอืม
ถ้าพูดถึงปีหน้าตัดลูกเสร็จแล้วบูมทำใบใหม่อ่ะ
ครับ
ก็คิดว่าน่าจะใบมาเยอะ
อืมจริงครับเนี่ย นี่ก็สัญญามันก็ฟื้นแล้ว กิ่งแห้งก็เป็นกิ่งเก่าหมดเลย
กี่เก่า
ใช่
กิ่งเก่า
เดี๋ยวคงหลุดไปเองครับกิ่งเก่าเนี่ย
หลุดไม่งั้นเดี๋ยวให้คนพอแต่งกิ่งมันจะกิ๊บปลายออกหมด คนงานกิ๊บทิ้งหมด
อืมครับ
ตัวนี้แห้งไหม
แบบนั้นก็จะเป็นรุ่นหลังอาจารย์ที่ฉีดโอเมก้าเป็นสี
โอ้ยโอเมก้าไปฉีดมากไม่ได้แล้วเดี๋ยวออกเอามาอยู่
อ๋อนี่อันนี้ต้นนี้เขาฟื้นที่หลังนะ
ใช่ใช่
ต้นนี้เขาฟื้นที่หลังแต่ว่า
ออกแล้วมันไม่นี่อ่ะ
มาทันนะเนี่ย
มาทัน
มันโอ้โห
อ๋อ
แต่ก็ยังไม่เต็มร้อยเพราะว่า
ออกไประยะประยัน
ออกแล้วมันออกยิ่งโดนน้ำยิ่งออก
เราต้องเอาดอกด้วยไงอาจารย์
ครับผม
ก็เลยหยุดทำใบไปก่อน
อ๋อ
อันนี้คือมารุ่นหลัง
พูดไม่กล้าดิ
ครับ
อันนี้ไม่
เชื่อ
โอ้โห
เกี่ยวกับสารเลย
ถือได้เลย
สุดยอด
โอเมก้าเพนสีล้วน
อ๋ออันนี้ออกในฤดูเลย
เนี่ย
อือหือ
มันออกแบบนี้มันน่ามันต้องมีติดบ้างแหละ
ๆก็ลุ้นแหละว่าเออขอให้มันติดเยอะหน่อย
เสียดายนึกอยู่กันเราฝนตกมันโดนดอกโดนบานหรือเปล่าวะ
น่า กูว่าจะได้หาแล้วช่วงนั้นหนูไม่ได้อัดน้ำไงเพราะมันกำลังเบาน้ำอยู่แล้ววัน
ครับ
แล้วฝนมาเทกันหนำเลยอ่ะ
นั้นเราไม่ได้ลดหรอกแล้วฝนมันก็หนำ 3 วันติดเลย
อ่า
เฮ้ยมันจะอยู่ไหมเนี่ย
อืม
แต่ก็มองทรงๆดูแลน่าจะติดเยอะอยู่แหละ
อืมครับ
มันก็ติดไม่ใช่น้อยหรอกดู นั่นก็เริ่มติดแล้วน่ะ